โอเค งั้นวันนี้นะครับเราจะเริ่มจากทางอ่า Doctor Strange กับหว่องก่อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้ต่างกับตัวเก่ายังไง ต่างกับชุด
อืม
Defender ยังไง
ครับ
โอเค อ่ะ อันนี้น้องไกด์ก็พีมาใช่ไหมตัวนี้
ตัวนี้เอ่อซื้อซื้อต่อมาจากน้องคนหนึ่งเช่นกันในกลุ่มนะครับ
โอเค ก็ตัวมันกล่องแล้วนะ มันใช้คำว่า Doctor Strange กับหว่อง
ใช่ครับผม
แต่หน้ามันอะเป็นหน้า Dormammu ใส่ชุด
Dormammu อืม
เออของ
ของ Doctor Strange เหมือนกัน
Doctor Strange นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตวางกล่องก่อนเนาะ อ่ะ มาดูที่ตัว fig กันครับผมอ่ะไกด์หยิบมาเลย
ครับ อ่ะ ดูจากตัว Doctor Strange ตัวแรกก่อนนะฮะ Doctor Strange ตัวแรกเนี่ยคือ โมที่ใช้ body ทุกอย่างที่ใช้เนี่ย คือตัวเดิมกับที่ออกมาครั้งก่อนเลยนะฮะ
ก็คือตัวปี สองพันสอง นะครับ
ครับ
ซึ่งตัวเนี้ยผมเคยเล่าว่าเป็นตัวแพ็คเดียวที่ผมว่ายอดเยี่ยมมากปีนั้นสำหรับผมนะ
ใช่ใช่
อ่า แต่อาจจะถูกมองข้ามอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูรีวิวเก่าๆพวกเราดู
ใช่ อืม
คราวนี้ทั้งสองตัวต่างกันยังไงนะครับ อันแรกคือถุงมือนะครับ ลายต่างกัน
มือจะไม่มีลายนะครับสำหรับตัวที่เป็นหัว Dormammu นี้นะครับเนี่ยแต่แต่ว่ามันจะมีเป็นเหมือนกับร่องรอยของลายอยู่
ครับ
คือมันจะเห็นจางมากๆคือมันจะเห็นบางมากๆนะแต่ว่ามันมีมันมีร่องรอยอยู่พี่
อ่า
ซึ่งก็ก็คือมันนิดเดียว
ก็ยังมีลวดลายอยู่นะครับ
มีลวดลายแต่บางมากเท่านั้นเอง
โอเค หน้าอกอ่ะ คนละสี คนละ คนละอ่ามีการลงสีเพิ่มแล้วกันนะ
อ่าใช่ เท่าที่เท่าที่จับดูนะ คือใช้ body เดียวกันนะครับ คือนึกตอนแรกนึกว่า ผมว่านึกว่าอันเนี้ยมันเห็นได้ มันมันมีหลุมเยอะขึ้นมาเยอะกว่าแต่ว่าไม่ใช่นะคือลายนูนอ่ะมันเหมือนเดิมเลย
อ่า โอเค
คือแค่ paint ต่างกัน
เบสเสร็จก็ที่คุณเรียกก็คือย้อมนะครับโอเค
ย้อมใช่ ย้อมแน่นอน
แล้วมีจุดเดียวที่ไม่ย้อมที่เราเห็นกันด้วยสายตาตอนนี้ก็คือตัวของผ้าคลุมนะครับ
ผ้าคลุม
อ่า ให้แต่คนคิดก่อน ตอนแรกอ่ะผมดูผมคิดว่าผ้าคลุมตัวเก่าสวยกว่า
อืม
แต่หลังจากไปจับดูแล้วเนี่ย ไกด์ไกด์เขาเล่าให้ผมฟังว่ามัน texture อะไรมันดีกว่า
คือแต่อันนี้เป็นที่ผมเองนะ คือผมรู้สึกว่า
อ่า
texture ของผ้าคลุมตัวเนี้ย ค่อนข้างที่จะออกด้านๆมันจะไม่เหมือนมันจะไม่มันๆแบบตัวเก่าคืออันเนี้ยไม่แน่ใจว่าเป็นที่การลงสีหรือเปล่า
อืม อืม
แต่รู้สึกได้ว่าชอบชอบผิวสัมผัสของอันนี้มากกว่า มันดูมันรู้สึกเหมือนมันลอยมากกว่า และด้วยการที่มันปั้นด้วย คือสิ่งที่ปั้นเนี่ยคือมันไม่ใช่โมผ้าคลุมเดิมอ่ะ
อ่าฮะ
มันคือการปั้นใหม่ มันคือปั้นให้มันมีแบบพลิ้วไปทางขวาทางซ้ายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เหมือนผ้ามันไม่ทิ้งตัวอย่างนี้อันนี้มัน
ใช่แต่ในขณะที่ตัวเดิมเนี่ย
น่าจะผ้าผ้ามันจะทิ้งตัวนะครับ
ใช่ตัวเดิมจะเป็นผ้าที่แบบอ่าปกค่อนข้างตกมาปกติ เออ
ได้ เดี๋ยวผมขอเอาหน้าให้ดูนิดนึงก่อนนะครับ ระหว่างตัวใหม่กับตัวเก่าเนาะ เดี๋ยวผมเจาะให้ดู คิดว่าหน้าตัวใหม่มันตาลอยๆกว่านะ เดี๋ยวลองดูจากรูปนะครับอืม
อืม ครับ สิ่งสังเกตสิ่งที่อยากให้สังเกตคือตัวใหม่ของหัวตัวใหม่นะฮะขออนุญาตนะพี่
แล้ว อ่า อ่า ได้
นี่ครับคือข้างในข้างในตาตัวตาของมันนะครับมีเหมือนกับว่า เออเป็นสีม่วงๆ
ใช่เหมือนมันเหมือนโดนโดนสิงโดนพลังเลยใช่ไหม
ถ้าถ้าตามจากที่ผมเคยเคยเห็นเคยอ่านนะแต่แต่ขอแต่นี่ผมขอพูดนะว่าสายเวทมนต์เป็นสายที่ผมไม่ถนัดเลยคือคือผมไม่ค่อยได้อ่าน
อ่า อ่าเล่าประวัติเลย อ่า ไม่เป็นไร
comic ของสายเวทนี้เท่าไหร่เลย
ครับ
อันนี้เท่าที่ไปลอง research ดูนะครับคือเหมือนกับว่ามันมีการมันมีครั้งที่ Doctor Strange เนี่ยได้ตายไปนะครับแล้ว Dormammu ก็ได้เข้ามายึดร่าง
อ่า ตามรูปนะครับ คือคือสเตท
ตามตามที่ดูนะฮะ
มันเหมือนไอ้เวทเวทสิงร่างที่มันชอบใช้กันนั่นแหละ
ใช่เป็นแบบ possess หรืออะไรเงี้ยเป็นโดนโดน possess โดนสิงร่างเฉยๆเลย
Dormammu ก็เลยเข้าสิง
ใช่ซึ่ง ตาเนี่ยครับเท่าที่เคยเห็นใน comic เนี่ยคือมันออกมาแค่ช่องเดียวเลยหัวเนี่ยครับหัวหัวเนี่ย
อ่า ตาม comic เป๊ะ
ออกมาแค่ช่องเล็กๆช่องเหลี่ยมๆช่องเดียวซูมที่หน้าว่าเปลี่ยนแล้วหลังจากนั้นก็คือการการ
อ่าฮะ อ่า อ่า
transform เป็น
หัวไฟเลย
หัว Dormammu กลายเป็นหัวนี้เลยนะฮะ
Dormammu นะครับ โอเค งั้นเราจะบอกทุกคนว่าชุดนี้เนี่ยมันเป็นชุดประมาณปี สองพัน
ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดคือปี
ห้าใช่ไหม
สองพันสิบห้า เพราะว่า
สิบห้า นะครับ
อันนี้คือเทียบจากปก comic นะครับที่มันแถมขวานตัวนี้มากับ
อ่า
prop เป็นตัวนี้คือเป็นปีที่ช่วงที่แบบ หมอเขาเสียทั้งตำแหน่งเสียทั้งพลังอะไรหลายอย่างนี่เล่ารวบๆนะ
อ่า อ่า ก็มีคาถาด้วยที่เราเคยคุยกัน
อ่ามีมี prop อะไรหลายอย่างมีหัวเนี่ย Necromancer มาให้ด้วย
อืม Necromancer จริงๆก็คือพวกหมอผีนะครับ มันมันมี
ครับ
อันนี้ผมก่อนที่เราจะตัดช่วงของ อ่า Dormammu Strange นะครับ ก็
ครับ
มันคือมีช่วงหนึ่งเนี่ย อ่า มันมี What If ละกัน จักรวาลหนึ่งที่ อ่า แมนโดฆ่า Ancient One สำเร็จไม่สำเร็จไม่รู้
อ่า ครับ
แต่ตัวเนี้ยมันเลือกฆ่ามอโด มันก็เลยกลายไปเป็น
อ๋อ
อ่า Necromancer นะครับใช่
ตัว Necromancer แทนอ๋อ
ประมาณนั้น แล้วมันก็จะเจาะมิติมาเจอกัน
อ๋ออ๋อครับครับครับอ่าฮะ
ประมาณนี้แล้วกันอันนั้นคือถ้าจำไว้ว่า หัวนี้ก็คือเป็น Strange อีก อีก verse อ่าประมาณ
เป็นหนึ่งเวอร์หนึ่งอืม
โอเค คราวนี้กลับมาดูที่ตัว อ่า ผมจะเรียกว่าอะไรนะ
drstrange
เอ่อ Dormammu Strange แล้วกัน
Dormammu
อ่า
Dormammu Strange เออ
คือต้องบอกว่ามีก็ได้นะ เพราะมันคนละตัวกัน
อืมใช่ครับ
อ่า ก็คือเป็น เป็นอีก verse หนึ่งที่ ที่จะใช้อะนะครับ
ใช่ครับอ๋อแล้วที่จะบอกคือตัวหัว Dormammu เนี่ย ก็หัวย้อมเหมือนกันหัวย้อมจาก
ก็ย้อมย้อมมาชุดไอ้
Dormammu คลาสสิก
วีเรน โอเค
ใช่เป็นที่เป็นแบบเออเวฟเวเวเลียนนาเรื่องตัวร้ายหมด
ที่มีตัวร้ายหมด อ่า ยังไงตัวนี้ก็ยังสวยอยู่เสมอนะครับ
แต่นี้อันนี้ก็ผมว่าก็จะแตกต่างตรงที่ว่าอันไหน modern อันไหนคลาสสิกเออ
อืม แต่แต่ถ้าพูดถึง Dormammu ถ้าหน้ามันอะ มันก็คือหน้า หน้าประมาณนี้แต่งชุดแบบ
ชุดประมาณนี้สีคนอีกสีหน้าอีกสีหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะฮะ
ชุดนั้นนั่นเออ อะไรประมาณนั้นครับ อ่ะ คราวนี้เมื่อพูดถึง Dormammu ละ คราวนี้มันจะมีสองตัวละครที่จะลิงก์กับเว็บนี้ก็ขอแต่ตัว Clea แล้วกันตัวคลีอาเนี่ยเป็นหลานสาว
ฮะ
ซึ่งเรื่องเล่ามันจะผ่าน Dark Dimension
Dark Dimension อืม
ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาเจาะอีกที ตอนนี้ถ้าบอกถ้าคุณจะเล่นทาง Doctor Strange เนี่ยมีคลีอา
ต้องมีละ มันต้องมีละเออ
แล้วก็ต้องมีอ่า Dormammu
Dormammu อีกอ่า
อันนี้ตาไว้ก่อนนะ ไว้คลิปเออคราวนี้เอาตัวที่อยู่ในเว็บแพ็คคู่กัน
อ่า
มาแล้วครับหว่อง
หลังจากที่การที่เรารอหว่องมูบี้มาหลายปี
อ่า บอก comic
และเราก็ต้องมารอหว่อง comic มาอีกหลายปีในที่สุดตอนนี้มันมาครบทั้งคู่แล้วครับผม
บอก comic ต่ออีก ใช่ ต้องบอกว่าจริงๆผมว่าตัวหว่องอะถ้าผมผมเป็นคนที่อ่านการ์ตูนนะ มันมี
ครับ
อ่ามันจะมี Doctor Strange จะมีหว่องเสมอแล้วหว่องหลายครั้งเหมือนจะตายแล้วไม่ตาย
อืม
แล้วก็เอ่อมีคุณพ่อมีอะไรต่างๆ มีตามตามที่ทุกคนเล่า
อืมอืมอืมครับครับ
คราวนี้ต้องบอกว่าหว่องตอนหลังเนี่ยมันดังมากเพราะว่าบทของเบเนดิกต์หว่องมันเสิร์ฟเอาภาค
เบนดิกวอง
mcu มาเทียบนะครับ
อืมโอ้ cast cast ได้ดีนะเนี่ย
ผม ผมว่ามันตอนนี้มันทำตัวนี้มาอ้วนตามเบเนดิกต์หว่อง
อันนี้อันนี้เหมือนกันคือผมอ่ะ
ใช่ไหมที่ไกด์บอกอะ
ผมอ่ะที่ที่ผมจำได้ใน comic ยุคเก่าๆนะเอายุคเน้นยุคเก่าๆนะ
อืม
คือหว่องเนี่ยไม่ได้ไม่ใช่คนที่อ้วนอ่ะ
เออ มันก็ดูเป็นเหมือนคนรับใช้ธรรมดาเออ
มันดูเป็นเออเป็นเป็นเป็น butler คนหนึ่งที่แบบแต่งตัวจีนๆเฉยๆอะไรเงี้ย
อ่าอยู่ในปราสาทแล้วก็พูดจาลอยๆหน่อยอะไรเงี้ย
อ่าอยู่ในเอออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ถึงกับตัวอัลเฟรดหรืออะไรขนาดนั้นนะอ่าโอเค
ใช่ใช่ใช่
คราวนี้มาลองดูรีวิวที่ตัวหน่อยครับช่าง
โอเค อันนี้นิดนึง อันนี้ผมด้วยด้วยความที่ผมถอดมือมันไปนะ เพราะว่า เออมันอยากอยากให้มันเป็นมือประกบเฉยๆเดี๋ยวลองเดี๋ยวผมลองใส่มือให้ก่อน
อ่าไม่เป็นไร อ่ะระหว่างดูนะครับ ก็แต่งเป็นชุดจีนอย่างที่เห็นนะครับ
ครับ
คราวนี้หน้าเนี่ยหลายคนชอบไปบอกว่าเหมือนพี่โหน่งอะไรก็ก็แล้วแต่
ก็เหมือนก็ก็เหมือน
มีเขามีเขาอ่า
<laughs> มีเข้าโอเค
มีเขาเลยแหละเอาเงี้ย คราวนี้จุดขยับก็ต้องบอกเป็นมันปั้นใหม่เยอะนะ
อืม
เพราะชุดมันเป็นชุดจีน
body นี้ body ใหม่เลย
ซึ่งที่แปลกคืออันต้องบอกว่าพอพอเป็นสายเวทสายอะไรเนี้ย การที่ทำไม้ทำมือเป็นพวกท่าไอ้กับ butterfly เนี่ยก็จะสวยหน่อยนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นวงเวทของ
เป็นวงเวทของวองเลย
หว่องนะแต่
ต้องสังเกตจะสังเกตได้ว่าคือมันเป็นมือคนอยู่ข้างหลังนะครับ
ครับ
เป็นมือคนอยู่ข้างหลัง ในขณะที่ของหมอเนี่ยก็คือจะเป็นมือสีเหลืองอยู่ข้างหลังทั้งสองอันเลยนะครับเหมือนกัน
อ่าแล้วคราวนี้มันถึงได้บอกว่าพลังของการใช้เนี่ย มันเป็นตัวของอ่า Dormammu
อ่า
เพราะเคลียร์เนี่ย ก็ใช้
part ก็ part part ที่อยู่นี่ก็เป็นสีม่วงเช่นกันโอเค
เวทพาร์ท ก็เป็นสีเดียวกัน สีเดียวสีม่วงเหมือนกันอ่า นะเคลียร์แล้วว่าไม่ไม่ใช่ตัวเดียวกันนะครับเผื่อใครอยากจะสะสมไว้นะครับ
คือจะบอกว่ามีก็ดีผมว่ามันมีก็ดี
อ่า
มันรู้สึกมันครบนะครับ แล้วมันก็เป็น
คือไม่ต้องเทอ่ะ
ใช่ใช่ แต่หลายตัวที่ทุกคนอยากมีผมเชื่อว่าคงเป็นตัวนี้แหละ นะฮะสำหรับตัวหว่อง comic นี้
เว็บนี้ผมไม่ไอ้แพ็คนี้ผมแม่งลังเลว่าว่าใครเขาอยากได้ตัวไหนกันแน่วะเพราะว่า หมอมันเยอะแล้ว
เออ ใช่ หมอ comic เองก็ออกมาประมาณ
สองตัว
โหหมอ comic รอบ wave ของภาคหนึ่งเนี่ยออกมาสองสามตัวเลยนะ
หมอ comic ตอนแรกเนี่ยมันออกเป็น Defender เอาแบบเอาแบบ Marvel Legends นะ
มีตัวนี้ตัวหนึ่ง อืม อ่าใช่ฮะใช่เป็นชุดดาวแดง
แล้วมันก็จะเป็น Marvel Legends อีกอันนึงมีผ้าคลุม
มีผ้าคลุมชุดเดียวกันแล้วมีผ้าคลุม
อ่าแล้วมีแล้วมีมีมีตา Sorcerer แล้วก็ตัวที่ผมว่าตอบโจทย์อ่ะคือตัวนี้อ่าสามแล้ว
ใช่ คือตัวนี้
แล้วก็ตัวเนี้ยคือตัวที่สี่ที่เป็นเหมือนมีตัวลายสิง
อืม อ่าใช่ มีตัว Dormammu
อ่าแต่คราวเนี้ยบอกเนี่ยซึ่งจริงมันเหมือนคู่ คนเล่นแบทแมนหลักๆก็อยากได้มีอัลเฟรดใช่ไหมมันก็ต้องมีมันเออเพราะมันจะต้องคุยกันอะไรอ่า
อ่าแล้วก็มีโรบิน ใช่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 
โอเคก็
ก็
ก็ถือว่ามาสักทีนะครับแล้วก็หว่องจริงๆกับทีม Midnight Suns เนี่ยเขาก็เขาก็มีบทนะถึงจะบทมากไม่มากกับอะไรก็ว่าไป
อืมครับ
อ่าโอเคนี่คือ อ่าตัวหว่องนะครับ
ตัวหว่อง จริงๆแล้วตัวหว่องเนี่ย part ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อ่าพวกมือ
part มือนะครับ part มือมีให้มาอีก เอ่อสองคู่นะครับก็คืออีกสี่มือ
อือฮึ
เลยนะครับ แต่แต่ที่น่าเสียดายคือเขามีพวกมือจับ มือจับมาให้ แต่เขาไม่มีอาวุธอะไรมาให้ถือให้หว่องถือเลย
อาจจะ adapt กับเว็บแรกที่เป็นพวก
อ่าใช่อาจจะ
ไอ้พวกคาถาพวกขวานอะไร
พวกของแถมพวกอะไรพวกนี้
พวกนี้ผมจำชื่อไม่ได้ลองไปดูคลิปเก่าๆผมผมเคยทำแล้วแล้วผมลืมจริงมันเยอะมาก
เออใช่ใช่ อย่าลืมนะดู
แล้วมันใช้แป๊บเดียว
ToyHeart
ในเรื่องมันใช้
ส่วนส่วน ส่วนมากเขาใช้เวทแหละ ส่วนมากพื้นฐานโดยใช้เวทนะ
ใช่ คราวนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งซึ่งเรายังไม่ได้ทำรีวิวไปแล้วให้เขาไปแล้ว
อืมฮะ
คือ อ่า
The Brother Voodoo
แบบวูดูซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่งซึ่งอยู่กับทีมนี้นะ
อืม อยู่กับทีมในซันด้วย
แล้ว
อยู่กับทำเป็น
ใช่
Sorcerer Supreme อีกเออ
ใช่แล้วก็เป็นคนที่บางทีเนี่ยช่วงที่เอ่อสเตรนมีปัญหาหรือออกไปเนี่ย
เออ เปรี้ยแล้ว
เออเป็นคนหนึ่งที่ที่กลับมาเป็นซูพรีม
ที่ที่จะเป็นก็นับถือว่านับว่าเขาเป็นนักเวท
ชั้นนำอ่า
ประจำ ของโลกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ
ซึ่งซึ่งจริงๆผมอยากดูเขาตอนไหนปะตอนที่มันมีข่าวว่าเขาไปร่วมเบรดภาคใหม่อ่ะเขาไปอยู่
อ๋อเขาจะมีบทใช่ไหมตอนแรกเหมือนกับ
เออแต่ว่ามันอยู่ในบ้านนะอยู่ในตึก
พูดกันว่าหาแคสหาอะไรเราก็สักอย่างนึงอ่ะเออ
อ่าแต่แต่ไม่รู้แต่สุดท้ายไม่ทำไม่ทำไม่รู้
สุดท้ายทุกทุกวันนี้เราเราได้เบรกหรือยังฮะ
ยังครับยังมีแค่ตัว Ready Snipe คนเดียว